พวกงานนายหน้านี่ทำไปเรียนไปได้ใช่ไหมคะ
งานนายหน้านี่จริงๆแล้วทำไปเรียนไปได้เลยนะก็หลายๆคนทำก็คือว่ายิ่งเด็กมหาลัยมีเวลาว่างเยอะจริงๆแล้วมีเวลาว่างเยอะนะวันหนึ่งเนี่ยอาจเรียน2คาบ3คาบตอนช่วงมหาลัยใช่ไหมมันจะเป็นช่วงเวลาศึกษาด้วยตัวเองเยอะช่วงเวลานั้นอาจจะเอามีเวลาแบบว่าออกไปเดินดูว่าหอพักรอบๆเนี่ยมีที่ไหนปล่อยเช่าบ้างวันหนึ่งเอาสัก2-3รายการก็ได้แล้วคราวนี้เราก็อาจจะแบบเปิดหูเปิดตากับเพื่อนฝูงที่แบบว่ามีสิ้นเดือนมีใครอยากจะย้ายหอบ้างบอกกี้นะกี้หาห้องให้ได้เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆเนี่ยเพื่อนฝูงก็จะรู้จักโบกี้เหมือนกับทุกวันเนี่ยเพื่อนฝูงรู้จักโบกี้ว่าโบกี้ติวคนเป็นใช่ไหมการที่แบบว่าโบกี้เปิดตัวให้ทุกๆคนรู้ว่าฉันหาห้องพักให้พวกเธอได้ด้วยนะ สักพักหนึ่งอ่ะค่อยๆทำสั่งสมไปเรื่อยๆสักประมาณ 2-3 เดือนเดี๋ยวก็มีฐานลูกค้าละ
อื
มันก็จะเป็นรายได้เสริมที่แบบว่า
ม
เอาจริงๆสามารถเลี้ยงตัวเองได้เป็นค่าเทอมยังได้เลย
โอ้
นะ
ค่อนข้างเยอะมากๆ